ต้องเอามา ตำ ตำแล้วก็ห่อนให้มันได้ดินละเอียด เพราะว่าก็สิเอาดินจอมปลวกคือหนึ่ง บ่มีสารเคมี แล้วก็ มันสิเป็นดินที่เหนียวหนึบใช้ดีกว่าดินในพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ ได้มาแล้วก็เอามาห่อนละเอียด เอาดินละเอียดแล้วมาหมัก หมักเป็นโคลน เป็นโคลนแล้วก็ เอามาย้อม เอาเส้นไหมที่เตรียมไว้แล้วมาย้อม ย้อมไหมเสร็จ เอามาทอ ทอเป็นผืนให้มันได้เป็นผ้า จนกว่าสิได้ผ้าเป็นผืน หรือไม่ก็ย้อมผ้าที่เราทอแล้วแบบบ่ทันได้ย้อม เอาผ้าที่มันทอได้แล้วเอามาลงย้อม มันจะเป็นผ้าศรีลาวา
ต้องเอาใบเขียวๆนะสดๆ ใช้เป็นใบไผ่นะ ใบเขียวว่ะ